กล้องวงจรปิดนะคะจับภาพได้ชัดเจนค่ะสิ่งที่ผู้กำกับเบิ้มนะคะทำหลังจากสารวัตรแบงค์ถูกยิงค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าสะเทือนใจมากๆคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะว่าเรื่องราวนี้นะคะจากกรณีที่มีความคืบหน้าล่าสุดคดีของกำนันนกค่ะทางตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยสามารถกู้ไฟล์จากกล้องวงจรปิด สิบสาม ตัวคืนได้แล้วนะคะก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยค่ะซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิด สิบสาม ตัวนี้ค่ะสามารถบันทึกภาพบุคคลได้อย่างชัดเจนเลยว่าในงานมีใครบ้างมีใครที่ไปร่วมงานเลี้ยงในวันเกิดเหตุบ้างซึ่งหลังจากนั้นค่ะก็มีรายงานเพิ่มเติมอีกนะว่ากล้องวงจรปิดสองตัวที่เหลือตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถกู้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรค่ะออกมาเปิดเผยนะว่าในเบื้องต้นนะตอนนี้ค่ะภาพที่เห็นจากกล้องวงจรปิดกับคำให้การของตำรวจเนี่ยสวนทางกันหมดเลยนะคะพร้อมกับออกมายืนยันค่ะว่านาทีที่เกิดเหตุยิงสารวัตรแบงค์เนี่ยไม่มีตำรวจคนไหนจับนายหน่องเลยสักคนเดียวเอาแต่วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงคนละทิศคนละทางเลยค่ะส่วนตำรวจที่นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอย่างที่มีข้อมูลออกไปก่อนหน้านี้แล้วคนที่บอกว่าช่วยแต่จริงๆไม่ช่วยก็มีอีกค่ะโอ้โหผู้ชมคะเรียกได้ว่า เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่แบบค่อนข้างจะเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของเพจ Facebook ก็คือเป็นเพจสายตำรวจนั่นก็คือเพจดาวแปดแฉกมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลบางส่วนจากกล้องวงจรปิดบ้านของกำนันนกนะคะโดยบอกว่าเห็นภาพผู้กำกับเบิ้มอุ้มสารวัตรซิวแล้วคือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยพออุ้มส่งสารวัตรซิวเสร็จปุ๊บวิ่งกลับมาช่วยพยุงรองผู้กำกับทางหลวงอีกขึ้นท้ายรถกระบะส่งโรงพยาบาลสะเทือนใจและสงสารมากแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้นะว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนแบบตกใจสะเทือนใจแล้วก็ต้องขอแสดงความไว้อาลัยแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้กำกับเบิ้มแล้วก็สารวัตรแบงค์ด้วยค่ะ